สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกับผมครับเช่นเคยบนช่อง YouTube ครับช่อง FaithThaiStory ช่วงนี้ครับผมก็นำวัตถุมงคลมาแสดงโชว์ให้ดูครับเนื่องจากว่าก็มีแฟนเพจที่มีความเคารพนับถือต่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับก็อยากให้นำวัตถุมงคล มาให้ดูหน่อยนะครับก็คือเป็นพระคำข้าวกับพระหางหมาก ซึ่งจะมีผลทางด้านลาภมากทั้งคู่ครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับที่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้สร้างไว้เพื่อเป็นของขวัญให้แก่ลูกหลานครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะด้านหน้านะครับก็ องค์ที่เป็นพระคำข้าวครับก็จะเป็น พระพุทธชินราชด้านหน้าครับที่จริงแล้วก็จะมีอยู่หลายแบบครับก็จะมีแบบหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่ด้านหน้าก็มีครับแล้วก็ด้านหลังนั้นจะมีคำข้าวติดอยู่ด้วย แต่นี้รุ่นที่ผมมาโชว์อยู่นี้เป็นรุ่นที่ไม่มีคำข้าวติดครับส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็นซุ้มของ รูปของหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นองค์เล็กๆนะถ้าเกิดเทียบกับเหรียญบาทก็จะ ใกล้เคียงนะความสูงก็คือสูงกว่าเหรียญบาทนิดเดียวครับองค์เล็กๆเองครับซึ่งพระคำข้าวนี้ผมได้อาราธนาติดตัวอยู่เป็นประจำเลยครับส่วนพระหางหมากครับ จะเป็นลักษณะพุทธรูปปางสมาธิครับ ลักษณะนี้คล้ายๆกับหลวงพ่อพุทธโสธรนะพอดีว่าผมไม่เป็นไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุมงคลนะก็ แนะนำกันได้ครับว่าเป็น พระพุทธรูปองค์ใดนะผมไม่ทราบจริงๆเพราะว่าผมไม่ได้ศึกษามาเพียงแต่ว่าผมศรัทธาหลวงพ่อฤาษีลิงดำผมก็บูชามาเท่านั้นเอง จะมีลักษณะสีแดงๆครับเพราะว่าเป็นพระหางหมากนั่นเอง นี่เป็นด้านข้างครับก็จะมี รอยแตกหน่อยนะครับเพราะว่าก็เก่าแล้ว ด้านหลังก็เป็นซุ้มคล้ายๆกันกับพระคำข้าวครับแต่พระคำข้าวนั้นจะเป็นซุ้มสี่เหลี่ยมอันนี้จะเป็นซุ้มแบบหยดน้ำ ก็จะเป็นรูปหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ นะด้านข้างทั้งคู่ครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ส่วนพระหางหมากนั้นจะสูงกว่าเล็กน้อยครับถ้าเกิดเทียบกันดูนะนี่ครับ เทียบกันก็จะสูงกว่าเล็กน้อย จะมีสีแดงครับทีนี้เวลาเราไปบูชาวัตถุมงคลที่วัดท่าซุงผมแนะนำนะครับถ้าเกิดใครจะบูชาก็อยากให้ไปที่วัดท่าซุงเลยจะดีกว่าตอนนี้ก็องค์ละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะในการเช่าบูชา ทางวัดก็จะมีเป็น กระดาษอย่างนี้ครับสีเหลืองเลยนะเนี่ยเพราะว่าเก่าพอสมควรและ ก็พิมพ์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ ก็จะมีการบอกวิธีการอาราธนา พระคำข้าว ถ้าเกิดใครไปบูชา ก็ให้สอบถามพระที่วัดครับ ที่ให้บูชาวัตถุมงคลนะ ก็ขอเป็นกระดาษแผ่นนี้มาด้วยครับ เพราะว่าเป็นกระดาษกระดาษเก่าครับ แล้วก็พิมพ์ในสมัยที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านยังไม่มรณภาพนะ ท่านก็จะบอกวิธีการอาราธนาทั้งหมดเลยครับ ผมอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะ คำอาราธนาให้ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหมด รวมทั้งเทวดาและพรหม ครูบาอาจารย์ทั้งหมด มีหลวงพ่อปานวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นที่สุด แล้วตั้งนะโมสามจบ ก็ปฏิบัติตามปกติครับ ว่าอิติปิโสหนึ่งจบ หลังจากนั้นให้อธิษฐานเอาตามความประสงค์ เมื่ออธิษฐานแล้วปลุกด้วยคาถาปลุกของหลวงพ่อปานว่า อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะ จงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิดครับ สำหรับพระคำข้าวทำได้ยากมาก เพราะต้องเสกข้าวที่มีรสอร่อยที่สุด ออกจากปากนำมาเสกทำอย่างนี้ครบสามเดือน แล้วจึงทำมาเป็นผง แล้วนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกวาระหนึ่ง สำหรับพระหางหมากนั้น เมื่อเสกหมากก่อนฉันแล้วนำหางพลูที่เหลือมาผสมกับผงพระ แล้วนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้ง สำหรับผลนั้นมีความต้องการในทางลาภมากที่สุด และอย่างอื่นก็ขอให้ท่าน ขอท่านไว้ทุกอย่างนะ ก็คือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ขอ อาราธนาคุณพระพุทธเจ้านะครับ ขอว่าให้มีลาภผลอย่างอื่นด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เป็นผลพิเศษแด่ผู้ที่นำไปบูชา ในระยะใกล้มาแล้ว ขอให้ถามผลจากที่ท่านเคารพจริงก็แล้วกันเนี่ยท่านเป็นคำน่าจะเป็นคำพูดนะของท่านแล้วมาพิมพ์ สำหรับพระหางพลูก็คือพระหางหมากนี่แหละครับ มีผลเช่นเดียวกัน แต่หนักไปในทางที่พูดเป็นที่จับใจคนมีลาภสักการะเสมอกัน ถ้าเกิดพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือน่าจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเมตตามหานิยมนั่นเองครับ ถ้าเกิดพระหางหมากนะ แต่ก็ให้ลาภมากเช่นกันครับ ตามที่หลวงพ่อได้บอกไว้ ส่วนเรื่องราคา ทางวัดในสมัยนั้นครับ ก็ตั้งราคาไว้เพียงสิบบาท ทั้งสององค์เลยนะ ทั้งพระหางหมากแล้วก็ พระคำข้าวครับ จะตั้งไว้ที่สิบบาท ก็จะได้รับกันคนละไม่เกินหนึ่งร้อยองค์เท่านั้น แต่ท่านใดจะเวียนเทียนก็คงไม่ห้ามนะ สมัยนั้นก็คงจะมีคนเวียนเทียนแสดงว่า พระคำข้าวและพระหางหมากเนี่ยได้รับความนิยมตั้งแต่สมัยที่ ยังมีการเช่าบูชาถูกๆอยู่เลยครับก็แสดงว่ามีคนวนเวียนมารับอยู่เรื่อยๆครับ ท่านบอกว่าถ้าเกิดจะห้ามกันก็คงห้ามไม่ไหวด้วยสมัยหลวงพ่อปานแจกพระท่านกำหนดให้คนละหนึ่งองค์แต่พอแจกจากคนต้นแถวแล้วคนต้นแถวก็ไปต่อปลายแถวอีกต่อมาเพื่อสังเกตได้ง่าย ท่านก็แจกให้ใครแล้วก็มีนายอำเภอเอาปูนมาป้ายเสื้อครับเพื่อไม่ให้มารับในวาระต่อไปแต่คนรับก็ฉลาดอีกครับก็เอาปูนเนื่องจากว่าเสื้อมันก็โดนป้ายปูนนะครับก็ ไปเปลี่ยนเสื้อข้างนอกออกครับมารับใหม่อีกครับเป็นนั้นว่ารับได้อีก ฉะนั้นเรื่องเวียนเทียนก็เลยไม่ห้ามเลยครับเพราะว่ายังไงก็ห้ามไม่อยู่ แล้วก็วัดต่างๆเนี่ยให้นำไปให้คนทำบุญราคาสูงกว่าที่กำหนดไว้ได้ครับก็อนุญาตนะ เพราะพระทั้งสองอย่างนี้ทำด้วยความลำบากกว่าจะทำได้แต่ละคราวก็ต้องผ่านการทยอยเสกย่อยสามเดือนไปแล้ว แล้วก็ยังสละอาหารที่มีรสชาติอร่อย ควรที่ได้กินก็ต้องเอาออกจากปากพระหางพลูก็ต้องค่อยๆเก็บไว้ทุกคราว ก็คือพระหางหมากครับการฉันหมากของหลวงพ่อก็ไม่ได้ติดที่หมากแต่อาศัยพระที่ท่านมาคุมท่านต้องการให้ฉัน ก็คือเป็นเรื่องเรื่องอภิญญานะครับ ก็ฉันตามความต้องการของท่านอันนี้น่าจะเป็นการสื่อสารทางอภิญญาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับฉะนั้นหางหมากจึงมีอานุภาพของท่าน ถ้าวัดใดต้องการนำไปแจกจ่ายแก่ท่านที่ทำบุญเกินสิบบาทก็อนุญาตให้นำไปได้ จะได้เอาเงินเงินที่ได้มานั้นมาสงเคราะห์ภิกษุสามเณรและคนในวัดและสร้างเสริมซ่อมแซมวัดให้เจริญรุ่งเรืองตามแต่จะพึงประสงค์ครับแล้วก็ลง วันที่ครับพระราชพรหมยานก็คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวันที่สิบห้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสามถ้าเกิดไปบูชาที่วัดครับก็จะได้อันนี้มาด้วยนะ ผมว่ามันก็ น่าจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเช่นกันแม้ว่าจะเป็นกระดาษพิมพ์ธรรมดาแต่มันเก่าอ่ะก็ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อแล้วผมก็เก็บไว้อยู่นะเนี่ยก็คือจะพับใส่ซองมาอย่างนี้เลยครับก็ลักษณะก็ต่างกันนะ ก็สีแดงกับสีขาวนั่นเองส่วนพระหางหมากก็จะ มีความสูงกว่านิดเดียวนะถ้าเกิดเทียบกับเหรียญบาทนี่ ก็ ใหญ่กว่าเหรียญบาทมาไม่เยอะเท่าไหร่ครับ นะก็ขอแนะนำนะท่านที่มีความนับถือเคารพนับถือต่อหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย ก็สามารถไปบูชากันได้ที่วัดมีเหลืออยู่เยอะครับเพราะว่าสร้างมาเยอะ แล้วก็หลวงพ่อก็ได้บอกกล่าวถึงเรื่องราวของ เอ่อเขาเรียกว่าพุทธคุณเนี่ยไว้อย่างชัดเจนเลยจริงๆแต่ก็ต้องทำความดีนะบางคนได้วัตถุมงคลไปแล้วก็หวังจะร่ำรวยอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันก็คงจะไม่มีอะไรที่จะเหนือกว่า กฎแห่งกรรมถ้าเกิดทำความไม่ดีก็ต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นผมก็เชื่ออย่างนั้นนะเวลาผมพกพกวัตถุมงคลอาราธนาติดตัวเนี่ยผมก็จะระลึกถึงคุณของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าแล้วก็พระสังฆเจ้าทุกๆองค์นะครับที่ผมเคารพนับถือเพื่อที่จะปฏิบัติตามศีลธรรมได้ได้ดีนะแล้วก็ ทำวิชาชีพอย่างสุจริตก็จะรุ่งเรืองไปเองครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่จะมาแนะนำก็ มีเยอะครับถ้าเกิดว่ามีเวลาเดินทางไปที่วัดจะดีกว่าเพราะว่าได้ข่าวว่าก็มีปลอมมาเยอะเหมือนกันแม้ว่าจะเป็นพระที่ สร้างเยอะแต่ก็มีปลอมครับบางคนก็มาปล่อยราคาถูกๆเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจแล้วเพราะว่าหลวงพ่อก็ได้บอกไว้ตั้งแต่ยังไม่มรณภาพว่าตั้งราคาที่สูงสุดไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นครับยังไงก็เชิญชวนครับไปทำบุญที่วัดด้วยวัดก็มีสิ่งปลูกสร้างต่างๆมากมายระลึกถึงคุณของหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยครับที่ท่านได้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนามากมายเหลือเกินแล้วก็มีการสั่งสอนเรื่องการทำความดีที่เป็นข้อธรรมที่ชัดเจนนะผมว่าฟังแล้วก็ฟังง่ายนะครับสามารถไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างดีเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ